สิ่งหนึ่งนะคะที่แสดงถึงว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยรักตนเองมากๆเลย นั่นก็คือเธอเรียนรู้ที่จะปฏิเสธเป็นปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบใจ ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองมีความสุข สิ่งที่ไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้น หรือผู้คนที่ไม่ทำให้ชีวิตของตัวเองเติบโตมากขึ้น ภาษาอังกฤษมันคือ set boundary นะคะมันคือการเซตเส้นความสุข เส้นขอบเขตของตนเองนะคะ เพื่อที่ว่าจะบอกให้คนรู้ว่าสิ่งนี้นะเข้ามาลุกล้ำฉันไม่ได้ สิ่งนี้ฉันไม่ชอบใจนะ สิ่งนี้ฉันไม่โอเค สิ่งนี้ฉันไม่อนุญาตนะ คนที่รักตนเองจริง ๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคนที่รักตนเองเนี่ยจะรู้ว่าเธอต้องการสิ่งใด ความสุขของเธอคือรูปแบบใด เธอคู่ควรกับสิ่งใด แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ผู้หญิงที่รักตนเองไม่เป็น ก็จะรู้สึกว่าการปฏิเสธนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยเกลียดเธอหรือเปล่า แล้วก็เขาก็พยายามทำในสิ่งที่ไม่เป็นตนเองเพื่อเอาใจคนอื่น ยกตัวอย่างผู้หญิงที่อยู่ในความสัมพันธ์กับผู้ชายบงการด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น narcissist การหลงตนเองการควบคุมผู้หญิงก็ตามแต่นะ แต่ผู้หญิงหลาย ๆ คนก็ไม่รู้จักที่จะปฏิเสธผู้ชายพวกนี้ออกไป เพราะคิดว่าการปฏิเสธจะทำให้เธอถูกเกลียดมากยิ่งขึ้นหรือเปล่า ผู้หญิงพวกนี้นะก็จะยิ่งแบบอุ้ยพยายามทำดีให้เขาเห็นค่ามากขึ้นทำไงให้เขามาดีกับเราบ้าง การที่คุณปฏิเสธไม่เป็นเนี่ยแหละเขาจะยิ่งย่ำยีคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะผู้หญิงที่รักตนเองไปเรียนรู้จากวิธีการ set boundary ซะใครไม่รู้ว่าจะ set boundary ยังไงไปเรียนในคอร์ส Queen นะคะ จิตราชินี คอร์สนี้จะยกจิตของคุณให้สูงสง่าดังราชินี สวมมงกุฎนั่งบัลลังก์ซะ แล้วคุณจะเป็นผู้หญิงที่ภูมิใจในตัวเอง และมีความสุขสุดๆในชีวิต ใครสนใจเรียนรู้ติดต่อทีมงานมีราคาพิเศษค่ะ